สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva ใน Ragnarok Landverse Genesis ครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมพาทุกคนไปดูวิธีการเริ่มเล่นในส่วนของ ROLG กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายๆท่านก็คงจะเรียนรู้ไปบ้างแล้วนะครับว่าถ้าจะมาเริ่มเล่นในช่วงระยะเวลาตรงนี้ แล้วก็ต่อๆไปในอนาคตเนี่ยควรจะเริ่มต้นแบบไหน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ทางด้านขวาได้เลย โดยถ้าเพื่อนๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้บอกกล่าวไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกกล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่าใน 1 วันเราควรทำอะไรบ้างในส่วนของ ROLG ครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับตัวเราเองนะ ผมคิดว่ามันควรจะเป็นในส่วนของสายงบน้อย หรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นครับ แต่เอาจริงๆอ่ะมันสามารถทำได้ในทุกภาคส่วนเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นงบสูงกว่านี้ หรือเป็นงบสุลต่านครับ มันก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้น โดยหัวข้อที่ผมจะพูดวันนี้มีทั้งหมด 3 หัวข้อหลักๆนะครับที่ผมจะพอนึกออกได้ และก็เป็นประสบการณ์ของผมที่เล่นอยู่ที่เซิร์ฟนี้ประมาณเกือบๆ2 เดือนครับ แต่ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันครับผม อย่างแรกที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนเริ่มทำนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นงบน้อยหรืองบสูงก็ตามเนี่ยผมอยากให้ทุกคนทำในส่วนของ quest board ตรงนี้ครับให้ครบทุก quest ถ้าคุณพอทำได้นะครับแต่จริงๆในตัวผมเองอ่ะผมก็ทำไม่ครบทุก quest หรอกครับเพราะมันมีบาง quest ที่เราไปทำแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่คุ้มค่านั่นเองครับในส่วนของคนที่เติม VIP นะครับ คุณจะทำได้ทั้งหมด6 quest ครับแต่คนที่ไม่ได้เติม VIP คุณจะทำได้แค่5 quest เท่านั้น โดยเรามาเริ่มกันที่ quest แรกครับ มันจะให้เราไปล่า monster ทั้งหมด 300 ตัว ซึ่งเมื่อเราไปลง map นะครับ และเราฆ่า monster เราจะได้ item ที่ชื่อว่า Monster Remnant ตัวนี้มา ฆ่า 1 ตัวเด้งเข้ามาในตัวละคร 1 ครั้งครับ คุณจะฆ่าเท่าไหร่ก็ได้ต่อ 1 วันครับ มันก็จะเด้งจำนวนตามที่คุณฆ่าณวันนั้นๆ แต่เอาจริงๆอ่ะเราฆ่าแค่ 300 ก็พอครับ ตามที่ quest เขากำหนด และก็มาส่ง quest เขาได้เลย เมื่อเรากดส่ง quest ครับ เราก็จะได้ในส่วนของ Adamantine Blessing มาทั้งหมด 10 ชิ้นนั่นเองครับ ต่อมาที่ 2 ครับ ชื่อว่า quest Lost Scarf quest นี้ง่ายมากครับทำที่เมืองอิสลูดเนี่ยแหละ แค่เดินไปคุยจุดจุดหนึ่งที่อยู่ที่อิสลูดตรงนี้ครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยว่าจุดนั้นอยู่ตรงไหนครับผม จุดมันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ครับที่มันขึ้นเป็นตัวอักษรให้เราคุย ถ้าวันนี้เป็นการรับ quest ครั้งแรก คุณมาอยู่ที่พิกัดตรงนี้แล้วกดคุยครับ มันก็จะขึ้นลูกศรให้คุณเดินกลับไปส่ง quest ที่ NPC ตัวที่เรารับ quest มาครับ แต่วันนี้ผมทำไปเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยไม่ขึ้นลูกศรให้เดินกลับไปครับ เราก็จะได้อีก 10 Adamantine Blessing ครับ ต่อมาครับเป็น quest ที่ 3 เป็น quest ให้เราเข้าไปขุดแร่ที่อยู่ที่ Yggdrasil Leaf ครับ เอาจริงๆ quest เนี้ยเราข้ามไปได้เลยครับ ถ้าเราเป็นผู้เล่นงบน้อย เราเข้าไปที่ Yggdrasil Leaf ไม่น่าไหวครับ มันเป็น map PK นั่นเอง คุณอาจจะโดนคนอื่นฆ่าได้ครับ แล้วคุณยิ่งเล่น Priest บูแบบผมเนี่ย มันไม่มี skill โจมตีอย่าง Assassin Hunter หรือ Knight หรืออาชีพอื่นๆใดๆครับ มันแค่ตีทีละแปะ 2 แปะสู้เขาไม่ได้แน่นอนครับ และนอกจากจะเป็น map PK แล้ว ที่นี่ยังต้องเสียเงินเข้าไปอีก 25,000 Zeny ครับ ซึ่งเป็นการเสียเข้าไปทุกวันนะ ในการเข้า map Yggdrasil Rift ครับ ให้เราข้าม quest นี้ไปได้เลยครับ แต่ถ้าใครอยากทำก็สามารถทำได้นะเมื่อทำเสร็จเราก็จะได้อีก 10 Adamantine Blessing ครับ ต่อมาครับ quest ที่ 4 Help the Soldier ครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากเลย แค่ให้คุณคุยรับ quest ไป แล้วคุณมีในส่วนของ Orange Poison ติดตัวมา 10 อันครับ คุณก็จะเป็นการส่ง quest โดยอัตโนมัติเลย แล้วก็ได้มาอีก 10 Adamantine Blessing ครับ quest นี้ง่ายมาก ๆ ครับผม ต่อมา quest รองสุดท้ายครับ Package Delivery quest นี้เมื่อรับมาแล้ว เขาจะให้รหัสมาทั้งหมด 6 ตัว แต่คุณไม่ต้องสนใจและจำในส่วนของรหัสตรงนั้นครับ กด Enter รัวๆรับ quest มาได้เลย หลังจากที่รับ quest มาแล้วครับ ให้เราไปที่เมืองอัลเบต้าเพื่อมาถึงอัลเบต้าครับ ก็ให้เดินตามผมมาได้เลยครับ และก็ให้เราคุยกับ NPC Lucky ตัวนี้ครับ เมื่อเราคุยให้เรากด Enter รัวๆไปได้เลยครับ นั่นก็คือเป็นการส่งในส่วนของ Package Delivery เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปส่งในส่วนของ Quest Board ได้เลยครับผม เราก็จะได้มาอีก 10 Adamantine Blessing ครับ ถ้าใครทำแค่นี้โดยไม่ไปทำการขุดแร่นะครับ วนอย่างนี้ไปทุกวันนะครับ เราจะได้ทั้งหมด 40 Adamantine Blessing ครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว 1 วัน ไม่ว่าจะเป็นตีบวกหรือ option อาวุธในส่วนของ Instant Dungeon ครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่เพียงพอครับ ก็ให้เราทำ quest สุดท้ายสำหรับคนที่มี VIP นั่นก็คือ Becky the Exorcist นั่นเองครับ quest เนี้ยจะให้เราไปล่ามอนที่ถ้ำปายอนครับ เรากด Becky the Exorcist ไปได้เลย มันก็จะมีในส่วนของ Navigator พาเราไปครับ มันจะให้ไปคุยกับ NPC ก่อน และหลังจากนั้นมันจะให้เราล่า monster ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยละกัน ซึ่งปกติผมไม่ทำ ผมทำแค่4 quest นี่แหละ มันง่ายดีแล้วก็เร็วครับ สะสมได้ 40 ต่อวันก็เพียงพอแล้ว และเดี๋ยวผมจะไปบอกให้ว่า Adamantine Blessing มันเอาไปทำอะไรได้บ้างสำหรับคนที่ต้องการจะฟาร์มเงินใช้ในเกมครับ เมื่อเราตาม Navigator มาครับ มันก็จะให้เรามาที่ถ้ำปายอน Cave ชั้น 2 นั่นเอง เราก็จะมาเจอกับ NPC Becky ตัวนี้ครับ เราก็คุยกับเขาได้เลย เขาจะให้เรากำจัดในส่วนของ Soldier Skeleton 20 ตัว แล้วก็ Archer Skeleton 10 ตัวครับ ณถึงตรงนี้เราก็เปิดบอทได้เลยครับ เพื่อตีมอนแล้วก็นำไปส่ง quest กับเบกกี้ครับ ผมก็ทำ quest ของเบกกี้เรียบร้อยแล้วครับ เราก็คุยกับเขา เขาก็จะบอกว่าขอบคุณนะสำหรับสิ่งที่เราไปล่ามอนมาให้ หลังจากนั้นเราก็มาส่ง quest บอร์ด quest สุดท้ายครับ เราก็จะได้มาอีก 10 Adamantine Blessing ถ้าทำตามที่ผมพูดให้ฟังวันนี้เราจะได้ทั้งหมด 60 อันรวมถึงขุดแร่ด้วย แต่ถ้าเราไม่ทำ2 quest อย่างขุดแร่แล้วก็ไปตีมอนในถ้ำปายอนเนี่ยเราจะได้แค่ 40 เหรียญต่อวันครับ ซึ่ง 40 เหรียญก็เยอะพอควรแล้วครับ เดือนหนึ่งถ้าเราทำทั้งหมด 30 วันเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ 1,200 เหรียญครับ ในส่วนของ Adamantine Blessing ตัวนี้มันเอาไว้ใช้สำหรับบริจาคกิลครับ ซึ่งมีคนรับซื้ออยู่ 100 เหรียญรับอยู่ที่ประมาณ 20-25 บาท แต่ถ้าเรามี 1,000 เหรียญครับ เราก็จะได้เงินมาจำนวน 250 บาท ซึ่งใน 1 เดือนเนี่ยเราหาได้ 1,000 เหรียญอยู่แล้ว เราก็สามารถสะสมเอาไว้แล้วก็ไปขายให้คนได้เช่นกันครับ ใน 200ถึง250 บาทตรงนั้น เราสามารถที่จะเอามาซื้อในส่วนของบอทสีแดงตรงนี้ได้ครับ ซึ่งบอทสีแดงตรงนี้เป็นบอทที่ไม่สามารถฝากค้างได้ เราใช้แค่ตัวละครเดียว ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 195ถึง230 บาทครับ ถ้าเราซื้อพ่อค้าในกลุ่มนะ เราลาประมาณนี้ไม่หนีไปไหนครับ ลำดับที่ 2 ครับใน 1 วันที่เราควรจะทำนอกจากเรื่อง quest ป้ายบอร์ด เราก็ควรทำในส่วนของอีเวนต์ต่างๆที่เกมมีครับ อย่างณปัจจุบันตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอะมันไม่มีอีเวนต์อะไรเลยในเกมที่เป็นอีเวนต์2อาทิตย์ 3 อาทิตย์เหมือนที่เรา แต่คิดว่าในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ก็จะมีในส่วนของอีเวนต์มาให้เราทำครับ ผมขอยกตัวอย่างในส่วนของอีเวนต์ที่เราได้ผ่านไปก็คืออีเวนต์ Komodo Bonfire แล้วอีกอีเวนต์หนึ่งก็เป็นในส่วนของอีเวนต์ Easter Egg ครับ อย่าง Komodo Bonfire เนี่ยมันจะได้ในส่วนของหมวกที่ drop ยาปั๊มมาให้เราปั๊มระหว่างเราฟาร์มหรือเก็บเลเวลครับ มันก็ประหยัดในส่วนของ Orange ใน 1 วันที่เราไม่ต้องซื้อครับ และนอกจากนั้นมันยังให้ในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่ออก skill Firebot เพื่อเพิ่ม damage ให้เราอีกนิดหน่อย อีเวนต์พวกนั้นนอกจากจะแจกของอย่างที่ผมว่าไปแล้ว มันยังจะสามารถเก็บชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนในอีเวนต์นั้นๆ เอาไปแลกในส่วนของ สมุดคูณหรือไข่สัตว์ต่างๆ ได้เช่นกันครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่งบน้อยครับ และสุดท้ายณปัจจุบันตอนนี้มันมีในส่วนของ Memorial Dungeon มาให้เรา 2 Memorial Dungeon ครับ นั่นก็คือ Sala Memorial Dungeon แล้วก็ในส่วนของ Poring Memorial Dungeon นั่นเองครับ ในส่วนของซาร่าเนี่ยผมลงโซโล่ไม่ไหว และก็ไม่ได้ลงไปกับปาร์ตี้ด้วย ไม่รู้ว่าปาร์ตี้เขามีเท่าไหร่ครับ เพราะแต่ละวันเนี่ยคนเล่นมันไม่ค่อยตรงกัน และผมไม่มีกิลด์หรือเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้เท่าไหร่มากครับ แต่ถ้าอยากมาเล่นเกมนี้ช่วยกันลงดันกับผม และอยากเป็นเพื่อนผมในเกมก็สามารถโหลด ROLG มาเล่นได้เช่นกันครับ เดี๋ยวลิงก์อ่ะผมจะทิ้งไว้ให้ได้ที่ใต้ description แล้วกัน ส่วนอีเวนท์ที่ผมลงเป็นประจำครับก็คืออีเวนต์ปอลลิงตรงนี้ผมสามารถโซโล่ได้ เมื่อเราลงไปแล้วนะครับมันจะมีโอกาสสุ่มในส่วนของปากโปลิงถ้าเป็นสายกายภาพมันจะได้ ATK มาบวก1ครับและเมื่อเราโจมตี monster มีโอกาสแปลงร่างเป็นสโมกี้ครับแต่ที่มันทีเด็ดคือมันสามารถที่จะ option ได้ครับโดยการ option ของมันมันจะออกในส่วนของ option ดีๆเยอะมาก แต่ที่ขายได้จริงๆอ่ะก็จะเป็น option ASPD บวก 1%ครับ และก็ดูด HP ดูด SP รวมถึง AGI บวก 1 ด้วยครับ ที่เหลือเนี่ยขายค่อนข้างจะยาก แต่ถ้าเราได้ไม่ดีเราสามารถ re-op ได้ ซึ่งการ re-op หรือ option ตรงนี้มีโอกาส 30% ที่จะเสียหายทั้งวัตถุดิบแล้วก็ของสวมใส่ครับ มีเยอะๆก่อนค่อยมาทำการ re-option หรือ option นั่นเองครับ นี่ก็คือในส่วนที่ 2 ที่เราให้ทุกคนทำใน 1 วัน ถ้าคุณเป็นสายงบน้อย หรือจะงบสูงก็สุดแล้วแต่ครับ ในส่วนที่ 3 นะครับผมก็พูดสั้นๆเนาะถ้าเราทำทุกกระบวนการเรียบร้อยตามที่ผมได้พูดไปก่อนหน้าแล้วเนี่ยเราก็จะเหลือในส่วนของ stamina ไว้ใช้งานครับ ใครที่ไม่ได้เติม VIP นะครับคุณจะมี stamina ตรงนี้อยู่ที่ 1,000 stamina ครับแต่ถ้าคนเติม VIP และใช้มินิโนวาจะอยู่ที่ 1,500 stamina แต่ถ้าคนที่ใช้โนวาใหญ่ก็จะมีทั้งหมด 3,000 stamina ครับ แต่ stamina ตรงนี้ถ้าจะใช้ให้มันคุ้มค่า ผมแนะนำให้เราไปฟาร์ม map ที่เราไหวครับ โดยที่ไม่ต้องกดยามากในการใช้ 1,000 ถึง 3,000 stamina ครับ เพราะมันจะทำให้เราได้ในส่วนของขยะเอามาขายมาไว้เป็นเงินเซนี่ไว้ใช้งานประจำวันหรือประจำเดือนนั่นเองครับผม ประจำเดือนก็เช่นเติมบอทเติม VIP หรือเติม Nova Space นั่นเองครับ ผมก็จบคลิปไว้ที่ณตรงนี้แล้วกัน ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน enjoy กับ Ragnarok Landverse Genesis นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูอะไร ก็ให้เพื่อนๆกดติดตามกันเอาไว้ได้นะครับ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์ครับสำหรับวันนี้ Viva ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ